โอเคครับผมก็กลับสวัสดีชาวไทยทุกคนนะครับผมแล้วก็กับผม X ONE นะครับผมแล้วก็มาอยู่ในเกม minecraft เช่นเคยแล้วก็ผม แม่แบบ ยังไงอะ <laughs> ยังไงดีวะอธิบายยังไงดีทำไมถึงได้เป็นเริ่มต้นใหม่แม่งเอ๋ยเซิร์ฟกูหายไอ้บ้า แล้วจากนั้นผมก็ขี้เกียจทำเยอะในคอนเทนต์เกมเลยก็ไปหา ทำ <laughs> การ์ตูนไปเรื่อยอะ อืม ก็กลับมาอาจจะลง คอนเทนต์เกมกับคอนเทนต์การ์ตูนสลับกันไปนะส่วนไอ้มังฮาวะ ที่ผมห้ามไปคือผมจะไม่ทำแบบสุดนะจนจบ ตามแบบ เล่มพวกนั้นนะ เออ <laughs> ถ้าใครอยากทำให้ผมเล่น minecraft หรือทำมังฮวาก็ พิมพ์ได้นะครับผมเออ ผมก็จะพยายามทำคอนเทนต์เกมกับมังฮวา ลงช่องนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดอีกช่องอยู่ ที่เอาไว้ลงคอนเทนต์ เกี่ยวกับมังฮวาโดยเฉพาะนะ นะฮะ อ่ะฮะ ตอนนี้มาเล่นเกม minecraft ก่อนนะ นะฮะโอเคโอเคคราวนี้ อี พี ที่หนึ่งเราเราจะทำอะไรดีเออ อี พี นี้เดี๋ยว เราจะผจญภัยไปเรื่อยๆดีกว่าทุกคนเออเราจะผจ <laughs> น้ำลายกูเป็นไรวะเนี่ยทำไมดังเจ็บเจ็บเจ็บ อ่ะ อี พี นี้เราจะ ผจญภัยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะหาหมู่บ้านเจอนะทุกคนเออเราเห็นถ้ำเราก็จะเข้าไปสำรวจเลยเราจะไม่กลัวตายเราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นะฮะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นโหมด hardcore ไงถ้าเล่นโหมด hardcore กูบอกเลย ไม่มีอะไรดำเนินเรื่องอะฮะ <laughs> เอาแต่สร้างบ้าน แน่นอน <laughs> อ่า อี พี นี้เราจะ หาหมู่บ้านแล้วก็สร้างบ้านนะโอเค โอเค อี พี นี้เราจะเดินหาหมู่บ้านแล้วก็สร้างบ้านแล้วทุกคนเออก่อนอื่นผม คราฟขวานกว่านะฮะก็ pickaxe แล้วก็ ดาบอ่า อันนี้ก็หาก้อนหินวิธีง่ายๆนะครับผมขุด ขุดลงไปเลย นี่วิธีหา ง่ายๆนี่เห็นไหมเจอแล้วก้อนหิน <laughs> เนี่ยเห็นไหมเจอแล้วเจอแบบง่ายดาย easy โอเค อาจจะเอามาสักสิบกว่าก้อนแล้วกันนะฮะทุกคนเนอะ นี่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เออเดี๋ยวเร็วนี้ผมจะไปไลฟ์ใน TikTok ดีกว่าแต่ผมหาเวลาไลฟ์ไม่ได้ ถ้าไลฟ์ตอนกลางวันแม่งคือเสียงรถเข้าไมค์กูแน่นอนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ บื้นเด็กแว้นแบบมาเบิ้ลตัดแถวหน้าบ้านกูบ่อยมากเลยช่วงนี้เป็นห่าอะไรก็ไม่รู้เออ <laughs> เออผมว่าผมจะลองไลฟ์สดดูดูอยู่นะ เดี๋ยวลองลองลองหา โอกาสก่อนโอกาสก่อนเออ อันนี้ เอาเป็นคอนเทนต์ลองลองลงมาก่อนเออ รอรอติดตามได้เลยรอติดตามได้เลย เออไม่บิดแน่นอน เออบิดมาเยอะแล้วกูดูบอกมึงกูไม่เชื่อใจเลยหรอมึงบิดกูมาเยอะแล้วแม่ง <laughs> เฮ้ยช่วงนั้น ฝึกงาน <laughs> เออ ปั๊บขอตีหน่อยเออ เอาขนเอาขนเอาขนแกะเอาขนแกะ อยู่ไหนแกะ แบะมานี่ แกะโง่ แกะฉันมันดู แย่โดดติดติดติดเข้าติดเข้าติดเข้า damage นี่ นี่โอเคได้มาโอเคครบ เรามาทำ เตียงนอนกันเลยดีกว่าเออ เกม Minecraft นี่เราจะขาดเตียงนอนไม่ได้ทุกคน เออ แล้วก็ขออาหารหน่อยนะเจ้าวัว เออขออาหารก่อนช่วงนี้ ปึ๊บเดี๋ยวเรามาครับ ของก่อนเตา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 ย่างเตาย่างอ่านี่เตาย่างอ่าโอเค เราจะ ย่างอาหาร ตุนจน ตุนไว้ก่อนนะตุนไว้ก่อนตุนไว้ก่อน <laughs> โอเค ไป ออกเดินทางตามหาหมู่บ้านกันดาวครับผมก่อนกินเนื้อดิบ อืม อือรสชาติ หมาไม่แดก นี่เนื้อแกะ เดี๋ยวทำไม นี่ ไป ไปกัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดทานก่อนทานก่อนทานก่อน ของสำคัญ จึ๊บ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  นี่ขุดทีเดียว ปั๊บ เอา อืม อะไรเนี่ย โอเค แล้วโอ้โห อืม เข้าไปเก็บก่อนเข้าไปเก็บก่อนเออโอเค แต่ถ่านมันเยอะอยู่เนี่ย น้อยน้อย ปึ๊บโอเค เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร เฮ้ยเสียงจิ๊ดจิ๊ดเหมือน creeper อ๋อ ไม่ใช่ creeper แต่เป็นซอมบี้เด็กกับแมงมุมโง่ เอ้ยเหี้ยไม่ใช่มึงโอ้โหโอ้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  มาดิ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  <laughs> เออเออโอ้มันมันตีโดนได้ไงวะ
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
เอ้ยโอ้โหเชี่ยแม่งเอ้ยจะไม่เป็นไหนกูแตกอะ แม่งเอ้ยอะไรวะ แม่ง <laughs> กูติดกูตายเมื่อเจอกับดักตัวเองไอ้บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาของก่อนหาของก่อน ว่าแต่ของผมอยู่ตรงไหนวะผมเดินไปไหนวะเมื่อกี้แม่งลืมแล้ว อืม ยิ่งหลงทางง่ายอยู่ไอ้บ้า ผมเดินมาตอนไหนวะ นั่นเดี๋ยวผมเดินวิ่งไปไหนวะ เดี๋ยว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  ผมว่าผมเดินไปทางนี้หรือเปล่า น่าจะทางนี้แหละเออทางนี้แหละ ตรงนี้หรือเปล่า ใช่เปล่าวะ ไม่น่าใช่นะ นี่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 ใช่เปล่าวะ โอ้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 อีบ้า นี่ไงใช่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  โอ้โห my god ใช่เปล่าวะ โอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งแม่งถือขวานกูมาด้วย ไอ้ซอมบี้ชั่ว เอ๊ะ โอ้โหกูเตก ห้าวเป้งเลยนั่นแหละเฮ้ย ใช่ หมู่บ้านเปล่านะ โอเค ใช่เป้า ใช่เป้าวะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นไบโอมเซรี ไอ้บ้า เอ้ยติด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  เอ้ยมืดแล้วชิบหายทุกคน <laughs> ซอมบี้ออกล่ากูเนี่ย แน่เลย ลงเอาของก่อนเร็ว ของไม่มี อยากได้ของ โอ้ ไม่มีไม่มี ไม่มีเลยเว้ย โอ้โอ้ โอ้ผมตายอีกแน่เลย ดูจากมันมีดาบแล้ว นี่นี่เนี่ยโอ้อ้านี่โอเค กูไปเกิดใหม่ก็ได้ กูไม่เอาทุกของไอ้บ้า กูไปอยู่ตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวรอตอนเช้าเดี๋ยวไปเจอกูแน่ กูบอกเลยเดี๋ยวกูดินอยู่แบบ <laughs> เป็นตัวตุ่นแบบ เออ นี่จะไม่ใกล้จะไม่ใกล้บอกอะไรจะไม่ใกล้ อ้าว อะจีจีอ้าวอ้าว อ้าว อย่ามาใกล้กูเหี้ยเฮ้ยนี่ นี่เนี่ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยเหี้ยเออโอ้โหโอ้โหก็ตีก็เหี้ยกูขอแดกเนื้อมึง ตอนไหนมันจะเช้าก็พี่น่าจะดูเวลาได้นะ แบบตอนไหนใกล้เช้าแบบนี้ อืมขุดลงไปอีกขุดลงไปอีก ตรงนี้ไม่ปลอดภัย พี่บ้า อ้าว แม่งเอ้ย ตอนไหนมันจะเช้าวะ กดลง please เดี๋ยวนะผมว่าผมทำกับดักได้นะ <laughs> มาแล้วไอ้ซอมบี้โง่ มาดิไอ้โง่ไอ้โง่ <laughs> นี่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 เนี่ยเนี่ยตายมึงตาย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 เออ ซอมบี้โง่ ฉันน่ะ ปรับตัวได้แล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าโดนไฟแผดเผาไปซะ ไอ้พวกโง่ทั้งหลายฉันจะไม่ออกไปหรอกนะ ฮ่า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 อ้าว ฮ่าฮ่า เอา ไม่ตายหรอไม่ตายหรอไม่ตายหรอ นี่แน่ ฮ่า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  อ่ะโง่ นี่แปลเป็นรีวิวของ ให้ดูช่วยดีๆ โอเคได้เวลาออกไปแล้วทุกคน ไอ้ซึบอ่า โอ้ยนี่เวลาสูดอากาศสักทีไอ้บ้า โอ้ยโหแม่งเอ๋ยมีชุดทองซะด้วย ทองเหลือมอลามเชียว นี่ไง ฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาของอ่ะ อ้าวแม่งเอ๋ยนี่เนี่ย ขอเนื้อแกะหน่อยนะจะแกะ เออโอเคไปไปเอาของกันทุกคน ไม่รู้ของผมก็อยู่ไหนไม่รู้กัน ซึบ จึบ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 แต่จะผมว่าวิ่งมาทางนี้ ไม่น่าใช่ละเพราะว่าช่างเถอะของ หาใหม่ก็ได้ อืมวันที่หนึ่งผ่านไปยังไม่ได้ หาเลยเลยตายแล้วสองครั้งอ่ะเป็นไง เป็นไงผมอะ ตัวตึง <laughs> เออ เกมนี้ไม่มีแผนไม่ไปไหนทั้งนั้นฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บปะละปั๊บปั๊บปั๊บ ครับของกันครับของก่อนครับของก่อน ไปทางนี้ดีกว่าทุกคน ไป let's go โอเค เราได้ละ ผมไม่อยู่ที่เดิมปะเนี่ย เพราะว่าผมไปดูตรงนั้นดีกว่า จึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้มีไหม มีแร่พวกเหล็กไหมไม่มีแล้วโอเค ปึ๊บปึ๊บปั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 ๊บว่ายน้ำไปดีกว่า โอ้ผ่าน เยอะจัด เฮ้ยเจอแล้วทุกคนโอ้โห หมู่บ้านจ๋าทำไมมีบ้านหลังเดียววะเนี่ยโอโอเค โอเค หมู่บ้านจ๋า แต่ฉันก็หาแกจนได้เหล่าแรงงานทาสทั้งหลาย <laughs> ฉันเจอแกแล้ว <laughs> สวัสดีแรงงานทาสจ๋า โอเคเดี๋ยวเราไปสร้างบ้าน ที่ไกลๆจากหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพื่อไม่ให้ monster มัน spawn ใกล้ๆ แถวหมู่บ้านนะฮะเราจะมาสร้างตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ นี่มีผึ้งด้วย อัซับ ปึ๊บนี่ตัดต้นไม้ออกให้หมดนะครับ อ่า ปาบ โป๊ก อ่าตัดออกให้หมดเลย แถวนี้แถวนี้จะไม่มีต้นไม้ แถวนี้จะไม่มีอะไรทั้งนั้น มันจะต้องเป็นที่ดินโล่งๆ ปาบ นี่ทำไมอยากทำลายต้น จะทำลายผึ้งอยู่เลย ที่ตรงนี้มีทางไปต่อด้วยแถมมีถ้ำด้วย หรือเปล่าขอดูหน่อยดิ ถ้ำเปล่าใช่ถ้ำเปล่า ใช่ถ้ำหรือเปล่า ใช่จริงด้วยทุกคน โอ้ creeper ไอ้เชี่ย โอ้ เอ้า ฮู้ ก็แตก ดูของเลยนะครับ อุ้ยมีเหล็กสวยเลย มี ขอปล้นหน่อยขอปล้นเลย โอเค โอเคได้ได้มาแล้วได้มาแล้ว ตัวนี้ มีดาบ โจมตีหกว่ะ นี่น่าสนใจน่าสนใจ ก็อือขอไปสร้างบ้านก่อนละกัน <laughs> มาครับผมสร้างบ้านกันเถอะทุกคน เราจะสร้างบ้านตรงนี้เดี๋ยวอุด รอยไว้ก่อน เนี่ยมาจากไหนเนี่ย ทำไมดินมันเป็นอย่างนี้ โอเค อืมผมว่าอยากสร้างไกลกว่านี้นะ วางตรงนี้ได้ไหมแต่ตรงนี้แม่ง มันเหี่ยวอะ อ่ะตรงนี้แล้วกัน ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า <laughs> คนดูบอกไอ้นี่มันเรื่องมากสุดวะ <laughs> เรื่องมากจัดเลยนี่อืม อุ้ย โอเค ผมเจอแล้วทุกคนผมเจอที่สร้างบ้านแล้ว เดี๋ยวครับพบเพลิงมาก่อน อ่า เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกิน อะไรให้อิ่มก่อน โอเคผมจะสร้างตรงนี้ ผมจะสร้างแบบรวดเร็ว เพราะคอนเทนต์นี้แม่งกินเวลามานานแล้ว นะ เอ้ย โอเคสร้างตรงไหนสร้างตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี เอาตรงนี้แล้วกัน เนี่ยใกล้ๆกันกับประตูนรก ก็คือผมจะสร้างตรงนี้ เนี่ย แต่แถวนี้ ทำไมดินมัน <laughs> ไม่เรียบให้เลยเงี้ยจึงได้ดินเรียบๆหาทำรีใหม่ดี เกือบตาย ไอ้บ้า โอ้โหตรงนี้อันตรายเว้ย ไปหาที่ทำอื่นดีกว่าช่องบ้าน เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว โอ้โหนี่แหละ ตรงนี้แหละ โอ้โหแบบ โคตรดี ต่อดินทุกไหน หมามันเห่าอะไรวะทุกคน นี่ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะฮะ แต่ผมเจอที่ทางบ้านผมแล้ว ผมว่าผมไปหาดินเพิ่มว่ะ นี่แหละผมจะสร้างตรงนี้ เว้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมว่าก็ สร้างบ้านชั่วคราวก่อนแล้วกัน นี่ สร้างบ้านชั่วคราวก่อนทุกคน <laughs> ทำชั่วคราวก่อน นี่แหละชั่วคราวของผม นี่ขุดเข้าไปเลย กลายเป็นตัวตุ่นกันชั่วคราว ปั๊บปั๊บปั๊บ <laughs> ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน นี่ นี่คือรังหนูของเราชั่วคราวที่จะ ชั่วคราวชั่วคราว เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่ขี่ม้าใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย <laughs> ที่มันตกใจ โอเค เสร็จสิ้นแล้วบ้านชั่วคราวของเรา แล้วที่นอนผมไปไหนอันนี้ มานี่ อืมเดี๋ยวเดี๋ยว ทำห้องนอนก่อนทำห้องนอนก่อนลืมลืมลืมเดี๋ยว ทำประตูก่อนประตูประตู โอเค สอง นี่แล้วก็นี่ด้านหน้า นี่เฮ้ย แจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะ นี่ปักทอดด้วย แล้วก็นี่เตียงนอนเตียงนอน ทำชั้นวางหนังสือเป๊บ <laughs> ทำไมกูตกแต่งจริงจังจังวะ <laughs> บ้านชั่วคราวกูตกแต่งจริงจังเลย อาจจะไม่ใช่แค่ชั่วคราวก็ได้อาจจะเป็นถาวรก็ได้ ใครจะไปรู้นั่นใช่ไหมทุกคน อืมใครจะไปรู้อาจจะเป็นชั่วคราวอะ จากชั่วคราวจะกลายเป็นถาวรนะฮะทุกคนคอยดู <laughs> ชั่วคราวนี่จะกลายเป็นถาวรแบบ ถาวรอะ ไม่ นี่ เขาก็ วางฮอตไว้เออ จัมโบ้ <laughs> โอเคครับผมก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน สำหรับ อี พี นี้ นะฮะสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับใครที่ไม่กดไลค์ผมครับ คุณจะโดนผมเช็คยาสุดต่อสองห่อแน่นอนครับ เจอกันครับ อี พี หน้าซีโชเกนครับ